อันนี้เป็นน้องหมาจรจัดนะคะ ที่พี่กลุ่มมูลนิธิเขาเอามาแจกฟรีกันอันนี้คือตัวไหนก็ได้เลยนะน่ารักด้วยนะ
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
ปั้นหยาจ๋า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่อุ๊กอิ๊กนะคะ น้องปั้นหยาและใหญ่นะคะ
ทำไมไม่เก็บไว้ในรถอะครับ
วันนี้เราจะมาตลาดน้องหมากันค่ะ
ขายหมา
ไม่ได้ขายหมาค่ะ ขายขนมคนค่ะ แต่หมามาร่วมงานได้ค่ะ
ขายขนมคนหมามาเดินได้หมามาซื้อของเหรอ
ใช่ คือปกติแล้วที่อื่นๆเขาจะไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้า แต่ว่างานนี้เป็นงานที่พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้
อ๋อเป็นธีมที่สามารถพาน้องหมามาร่วมงานได้ด้วย
ใช่ วันนี้หยาก็เลยได้มาเที่ยว เย้
เฮ้ย
ไปไปดูกันเลยว่าปั้นหยาจะเจอเพื่อนหรือเปล่า
แน่ใจแม่หนูจะขู่ให้หมดเลย
เข้างานมาปุ๊บก็เจอน้องหมาเต็มเลยค่ะ รอใช่
โอ้ยหน้าตาดีมากหมาหล่อมาก คนจองคิวถ่ายรูปเพียบเลยนะครับ
โอ้ ตัวใหญ่มาก
อะไรนะหยา
หมาหรือฮิปโปอ่ะ
นี่เจอหมาใหญ่เหรอ เจอหมาใหญ่กว่าหมาใหญ่อีกเหรอ โอ้ยไม่รู้จะเทียบไซส์ให้ดูยังไงเลยอ่ะโอ้ย หมาตัวใหญ่มาก สูงกว่าเอวอีกอ่ะเออ ใหญ่กว่ากรงอีกมั้ง นี่ก็หมานะครับ
อย่าอย่า ไม่เอาลูก
ดูมีทุกอย่างนะครับงานนี้ อันไหนแมวไหนหมาไหนหนูเนี่ย ดู ดูแล้วงงง
มี มีหนู
ดูแล้วสับสนมาก
ที่นี่นะคะพี่อุ๊กอิ๊กอยากจะประชาสัมพันธ์ว่าที่นี่เขามีแจกน้องหมาด้วยแจกจริงๆแจกคือแบบให้ฟรีเลยแต่ต้องเป็นคนที่รักน้องหมาจริงๆเพราะว่ามีน้องหมาที่ต้องการหาบ้านอยู่อะค่ะอยู่ในกรงเพียบเลย
อ๋อหมายังไม่มีบ้านเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะครับ
ถ้าใครสนใจก็สามารถรับน้องหมาไปเลี้ยงได้เลยนะคะ
น่ารักเหมือนกันทุกตัวนะครับมีพี่ตัวใหญ่มาช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ของกินเยอะแยะเลยพี่
จุ๊บมือเถอะอ้ายอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้กำลังออกหาอาหารค่ะ
พูดแปลกๆออกหาอาหาร
ดูว่าที่นี่มีอะไรน่าทานบ้าง
ของกินอย่างแรกของคนก็คือ ลูกชิ้นนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
คือน้องหยาจะได้ยินเสียงเสียงหมาเสียงอะไรได้กลิ่นได้
ใช่แล้วก็จะหูผึ่งอยู่ตลอดเวลาข้างๆก็จะมีแบบน้องหมาเต็มเลยอะไรเงี้ย
active active นี่น้องจำได้จาก YouTube ด้วยเราก็นึกว่า รู้จักน้องปั้นหยา
นี่ไง มีแฟนคลับตัวน้อยมาด้วยค่ะวันนี้
นี่เป็นแฟนคลับดูช่องไหนบ้างเอ่ย
น้องเขินมากค่ะ
<laughs> น้องเขินมาก แม่ได้ของกินอะไรอีกอะ
อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกค่ะ นี่
น่ากินมากมีปักธงด้วย
เกือบไปแล้ว
คือคุณแม่กินอยู่ไม่สุขหรอกเพราะว่ามีหมารอบๆข้างเยอะน้องหยาก็จะ
ยิ่งอยู่จะไปหาเรื่องเขานะคะ
ก็จะไปหาเรื่องเขาตลอด แม่ ปล่อยหนูดิหนูเคลียร์เอง นายชื่ออะไรอ่ะ ไม่ดีครับดูแล้วไม่ดีครับ เจอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆเจอกันเยอะแยะหมด นู่นดูตัวนู้นเนี่ยโอ้โหอย่างใหญ่เลย
จะบอกว่างานนี้นะคะ ชื่อว่างาน zoo market ซึ่งเป็นงานแห่งแรกในประเทศไทยที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะคะ แล้วรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปสมทบทุนด้วยที่แบบช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงช่วยเหลือสัตว์ป่วยเป็นโรคมะเร็งอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว
โอ้ดีเป็นโครงการดีๆ
จากเนี่ยที่นี่เป็นที่แรกที่จัดใช่ไหมคะที่เชียงใหม่เนาะเดี๋ยวจะมีการตระเวนเดินสายจากทั่วภาคเหนือก่อน ซึ่งถือว่าเป็นโครงการดีๆที่อยากสนับสนุนอยากจะบอกต่ออย่างนี้เนาะ
มีหมาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
อันนี้เป็นน้องหมาจรจัดนะคะ ที่พี่กลุ่มมูลนิธิเขาเอามาแจกฟรีกันอันนี้คือตัวไหนก็ได้เลยนะน่ารักด้วยนะ
เป็นน้องหมาที่ต้องการบ้านนะครับใครใจดีแล้วก็มีเวลามีความพร้อมที่จะเลี้ยงนะครับ
ต้องมีเวลาและความพร้อมด้วยนะคะเพราะว่าเอาชีวิตหนึ่งไปนะ
มารับได้เลย นะครับ
ต้องดูแลเขาดีๆรู้
ใครยังไม่มีเวลาไม่มีความพร้อมก็สามารถเป็นบริจาคเป็นเงินได้เนาะ
นี่นะชื่อชื่อดำดำถ้าใครอยากเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนได้ช่วยช่วยกันพาไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อยเมื่อกี้หนูคุยแล้วมันบอกมันเหงา
เหงาอะไรอยู่ในกรงสามตัว
เหงาไม่มีไม่มีแม่
อ๋อเหงาไม่มีแม่ไม่มีเจ้าของ
อยากมีแม่มีพ่อ
อันนี้เอาไปแล้วเปลี่ยนชื่อได้
ได้ได้ดูน่ารัก
อ๋อโอ้ยน่ารักน่ารัก ใครใจดีนะมารับดำๆไปอยู่ด้วยหน่อยนะครับ
เนื่องจากว่านี้เป็นคลิปหมาไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าคลิปเกี่ยวกับหมาหนูก็เลยจะปิดคลิปแทนแม่นะคะท่านผู้ชมงั้นวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดซับให้แม่ด้วยนะคะไซโยนาระ
รักหมานะ